สายันสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับผมปังปอนคนเดิมเพิ่มเติมคือเราอยู่กับคลิปเปิดหน้า ครับ วันนี้ผมจะมาเปิดใบหน้าอันหล่อเท่และสวยงามของผมให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ <laughs> อ่าก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ คือตอนแรกก็ไม่คิดจะทำหรอกนะ เพราะว่า ไม่อยากเปิดหน้าอยู่แล้วอะก็คือไม่ไม่กะจะเปิดด้วยซ้ำอะแต่ก็ได้มี เอฟ ซี แบบทักมาหลังไมค์ประมาณว่า พี่คะเปิดหน้าหน่อยค่ะ พี่ปอนครับหนูอยากเห็นหน้าพี่ค่ะ พี่คะเมื่อไหร่พี่จะเปิดหน้าครับ ผมรอพี่เปิดหน้าอยู่นะครับ เร็วเร็วอะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบ อ่าไหนๆคุณผู้ชมก็เรียกร้องแล้ว ผมก็เลยจะมาเปิดใบหน้าอันสวยงามของผมให้ทุกคนดูนะครับ โดยที่แลกเปลี่ยนกับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ อ่าก็ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มเปิดหน้ากันเลยดีกว่า คลิปก็จะสั้นหน่อยนะครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง
Got him!
เป็นไงล่ะครับ ใบหน้าที่หล่อสวยของผม <laughs> ก็นี่นะครับ ใบหน้าของผม ไม่เชื่อเหรอ ก็เนี่ยหน้าผมจริง อะ <laughs> ใครจะยอมเปิดให้ง่ายๆแล้ว เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมไม่เปิดหน้าให้ทุกคนเห็นหรอก เรื่องอะไรจะเปิดให้เห็นง่ายๆแล้ว ผมบอกแล้วไงว่า รอให้ผมขาวกว่านี้ก่อน รอให้ขาวกว่านี้ก่อน รอให้มีความมั่นใจอีกนิดนึง รอให้รู้สึกว่าเบ้าหน้าเบ้าโหนกมันจะเข้าเข้าที่เข้ารอยอะไรประมาณนี้ก่อน ถึงจะเปิดนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็จะเห็นกับน้องหัวถุงไปก่อนนะครับ เพราะว่า ก็ชอบอะ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ บาย โดนหลอกแล้วครับ